โดนครับไกลๆก็โดน โอ้ เชือก พังหมดแล้ว อ่ะ เฮ้ย ขาดไปเหรอ ลูกดอกหัก หรือหลุด อะไรวะเนี่ย โอ้ ลูกดอกหลุดไปครับ เมื่อกี้โดนนะครับ แต่หลุดไปแล้วนี่ครับ ก็ยิงอยู่ตรงนั้นนะตัวหนึ่งก็ได้มาแล้วหนึ่งแต้ม หนึ่งแต้มครับเนี่ย เต้นอยู่เนี่ย ปลานิล โอ้เมื่อกี้โดนครับแต่หลุดไปเลย แล้วลูกใหม่ใส่ก่อน ตามต่อครับยิงอยู่สะพานเลยนะเขาปล่อยน้ำน้ำแห้งปลานิลลอยเต็มเลย ลูกดอกมัน ที่ยิงได้ปลานนจันทร์เมื่อวานก็หลุดไปเรียบร้อย โดนนับเมื่อกี้นะโดนปลานิล ปลานิลตัวเบ้อเร่อเลย ปลานิลแม่น้ำ หลุดไปได้เลย ไม่รู้จะโชว์ตัวอีกไหมเนี่ย จะลอยอีกไหม ตามลุ้นดูครับ จะลอยอีกไหมเนี่ย ดีทักทายคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็คนชนบทครับพามาออกมายิงปลา ก็ได้ไปที่เราได้ปลานนจันทร์ที่ผมได้ปลานนจันทร์เมื่อวานนี้แล้วไปมาก็หลายชั่วโมงอยู่ ออกแต่เช้าเลย แต่ก็ไม่เจอปลาครับ ผมก็เลยเพ่นแลบมาที่นี่ มาที่สะพานนี่ มาดูไอ้ตรง บนสะพานเนาะบนสะพานที่ เนี่ยเขาเรียกตรงเนี้ยเป็นอ่าว บนสะพานนี่ ก็มาเจอปลานิลครับลอยอยู่ข้างฝั่งตรงโน้นครับแต่จอดยิงอยู่ หลักไอ้ลายหลักนั้น ก็ยิงมาตรงนี้ครับ ก็โดนแต่ไม่ได้เปิดกล้อง เพราะว่ากล้องยิงอยู่กระเป๋า มาเจอทันที แล้วก็ขึ้นยางยิงทันทีเลย เพราะกลัวปลามันจะไปก่อน ก็ได้มาไว้หนึ่งแต้ม ส่วนตัวที่ยิงบอกว่าโดนนี่ ยิงอยู่ตรงนี้ ตรงเสาไอ้ ตรงไม้นี่ ก็มาหลุดอยู่ทางนี้ครับมาหลุดอยู่ตรงนี้ นี่หายเงียบเลย ไม่รู้ไปแอบเล่นแอบขึ้นกันอยู่ที่ไหนหมด หรือว่าจะลงน้ำลึกไปละลงน้ำลึกๆที่คนมองไม่เห็น แต่น้ำก็ตื้นอยู่นะ น้ำนี่ถ้าลงไปนี่ก็น่าจะระดับก้น เพราะว่าเขาเปิดน้ำครับเขาไม่ขังน้ำ นู่นครับนั่นๆปลาเล่นครับนู่น โอ้มีตัวเบลอเลย มานี่มาขึ้นตรงน้ำนิ่งๆนี่มา หมายนี้ไม่ผิดหวังครับ ยิง4ได้3รวมๆทั้งหมดนะจากวันก่อนๆด้วย ยิง4ทีแต่ได้3ไงเดี๋ยวดูตรงนี้สักพักดูนะ ถ้ามันไม่มียังไงก็เดี๋ยวผมจะพา ขึ้นไป ซุ่มอยู่ทางโน้นครับเหนือไอ้เครื่องสูบน้ำมันขึ้นไป เพราะว่าตรงโน้นมันเป็นวังปลานิล เล่นแต่ผมมาดูตรงนี้ก่อนเดี๋ยวต้อนขึ้นไปก่อน ถ้ามันไม่ขึ้นก็ปล่อยมัน ต้อนขึ้นไปข้างบนก่อน เดี๋ยวเราจะต้องไปดูทางนู้น ไอ้ลูกดอกหมาน ที่ยิงปลานนจันทร์ได้เมื่อวานก็มาหลุดขาดไปเมื่อกี้ตรงที่ยิงให้ดู เสียดายไม่ได้เช็คอุปกรณ์ ผมว่ามันไม่หลุดหรอกมันจะหักตรงไอ้ที่ผมมัดเชือกนะ เพราะว่าผมเจียเหลือนิดเดียวเอง ยังดีที่ยังทันได้ปลานนจันทร์เนาะ มันเกือบหักแต่เมื่อวานแล้ว มันอ่อนตั้งแต่โดนปลานนจันทร์ ฮึดสู้นั่นแหละ ฝาก กด Subscribe กดแชร์กดไลค์กด กระดิ่งแจ้งเตือน ไปดูคลิปใหม่ๆ แล้วก็ฝากกดติดตามไว้เพื่อ ดูเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ คนชนบทพรานปลาPL ครับ ตามลุ้นกันเนาะว่าจะได้ยิงปลาไหมวันนี้จะเล่นอยู่แม่น้ำแล้ววันนี้ เพราะว่าไปที่ไหนก็ไม่มีปลาลอย มันคงจะเข็ดขยาดหมดแล้ว แต่มาที่นี่กับปลาก็ลอยครับ ลอยตั้ง4ตั้ง5ตัวมีตัวเบ้อเร่อเลยไซส์เป็นโลเลย แต่ตัวที่ได้ไว้นั่นประมาณสัก2-3 ขีด แต่ตัวที่ยิงหลุดไปนี่เป็นโล เลือกเอาตัวใหญ่สุดเลย ยิงไปก็โดนสิ แต่ดึงเชือกแล้วหลวมๆเชือกมันรู้สึกว่าหลวมๆ พอม้วนไปสุดเนาะเชือกขาดลูกดอกหักไป ลูกดอกหลุดไป เสียดายครับ อุตส่าห์ยิงโดนยิงตั้งไกลด้วย มาขึ้นมาอีก ไม่โดน เผื่อลึกเกิน โอ้ยังลอยเฉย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 ไม่ไปไหนอีก ยังลอยอยู่ โน่นครับคุณผู้ชมลอยไล่กันอยู่ข้างนอกโน่น ระยะก็ประมาณสัก น่าจะประมาณสัก เกือบจะ35 เมตรนู่น ผมจะยิงได้ไหมล่ะปานนั้นถ้าไกลขนาดนั้นนะ มันจะไกลขนาดนั้นแล้ว พาเข้ามาเล่นหาดครับ หาดน้ำตื้น ตัวเบ้อเร่อเลยครับแต่เราไปเข้าไปใกล้เขาไม่ได้ เพราะว่ามันไม่มีที่จะซุ่มเนาะ โอ้แดด เจริญเทิน ปลาอะไร ปลาเล่นหาด ไปไหนแล้ว โอ้ออกซ้ายอีก